นี่เดี๋ยวเราพามาดูหมู่บ้าน villaggio นะครับปิ่นเกล้าศาลายา
โอ้สวยนะสวย
approach หมู่บ้านนี่ก็ถือว่าสวยมากเลยว่าทำบ้านแบบสไตล์แบบยุโรปยุโรปไว้ทางด้านหน้าเลย ข้างในต้นไม้เยอะมาก
บรรยากาศดีนะ
โอ้ สุดยอดสุดยอด บรรยากาศเหมือนอยู่นี่แหละ อยู่ในป่าเลย
service ดีด้วยดูดิ
service ดีดีมากเลย
กดว่ากวาดเสื้อผ้ามองเห็นชัด
สะอาดนะ
แต่ว่าบริหารจัดการดี
เออบ้านก็สวยด้วย
น่ารัก
เออบ้านสวยนะครับสีแบบ
รู้สึ กดีอ่ะรู้สึกบรรยากาศดี
เทาๆบ้านแบบฝรั่งเลย ต้นไม้เยอะดี อันนี้ซอย นี่เป็นของบ้าน มันสวย
รื่นรมดีนะ
อืม
โอ้
มีแบบโค้งๆด้วย
สวยสวยนี่สวยเนี่ย
วิ่งได้ด้วยเนี่ย
ช็อกสเปซนะอันเนี้ย
เออ นี่ดูอันนี้มีเป็นพวกคลับเฮาส์ มีสระด้วย
มีกระต่ายหาย
กระต่ายหาย
<laughs> กระต่ายหาย
ใครพบเห็นกระต่าย
เออโดนหมาคาบ
เนี่ย ทำบ้านอย่างเงี้ยสวยเนี่ย
เออน่าสวยนะชอบนะ
เออหมู่บ้านนี้ดูดีนะ
อืม
มัน relax นะ
ใช่รู้สึกว่าอยู่สบาย
ผมเข้ามาหลายๆหมู่บ้านนี้ก็ถือว่าหมู่บ้านนี้โอเคเลย ดู relax relax ดี
ซอยเท่าไหร่นะ
43
ซอย 40เห็นในแป้นมันอยู่ท้ายๆเลย
37 เข้ามาด้านในสึกหลังมันจะใหญ่ขึ้นเนี่ย
อ๋อ นี่สีเห็นสีทองสั่งแต่เขาสั่งสีเทากับสีดำมาก็ถือว่าเข้ากันนะ
เข้ากัน
เพราะว่าบ้านเขาเป็นแนวนี้ พาสเทล ใช่ปะ
59/567